สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ
สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับผม คลิปนี้มานำเสนอเหรียญ1บาท พ.ศ. 2520 นะครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 ด้านหลังเป็นเรือพระที่นั่ง สุพรรณหงส์นะครับ แบบพู่ยาวเนาะ พู่ก็คือตรงนี้ครับ พู่ยาวพู่ตรงนี้ครับ จากหัวเรือลงมานี่เนาะ ก็เรียกพู่ยาวเนาะ พ.ศ. 2520 นะครับผม ครับเป็นเหรียญ ชนิดส่วนผสมนิกเกิลนะครับผมนิกเกิลนะครับผม โลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลนะครับราคา1บาท เหรียญพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ตรงกลางไม่มีรูเส้นผ่าศูนย์กลาง 25 มิลลิเมตรนะครับผม ครับด้านหน้าก็จะเป็น พระบรม รูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะครับ ภายในขอบเหรียญด้านขวา ครับก็จะมีคำว่าประเทศไทยนะครับด้านซ้ายก็จะมีคำว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลัง กลางเหรียญ มีรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ที่ปากหงส์ห้อย พวงแก้วผู้จามรีนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ครับปากหงส์เนาะ ครับและที่คอหงส์จะมีพวงมาลัยเนาะ คอหงส์พวงมาลัยไม่ค่อยชัดนะครับผม ที่คอหงส์นะครับ พวงมาลัยอุบะนะครับเขาเรียกว่าอย่างนั้นเนาะ มีเครื่องสูง หัก ทองขวางนะครับ ครับเป็นภาษา ราชาศัพท์นะครับตั้งบัลลังก์กัญญาพร้อมด้วย ฝีพายนะครับฝีพายก็จะเห็นฝีพายเนาะ นะครับผม และรูป พระปรางประกอบ อยู่เบื้องหลังก็จะมีรูปพระปรางนะครับพระปราง ประกอบอยู่เบื้องหลังแต่เหรียญนี้ไม่ค่อยชัดนะครับไม่ค่อยชัดนะ ในวงขอบเหรียญเบื้องบนด้านขวามีข้อความว่าพ.ศ. 2520 มองเห็นนะครับ อันนี้ไม่ต้องส่องกล้องขยายเนาะ นะครับ ถัดลงมาจากข้อความดังกล่าวก็จะมีข้อความบอกราคานะครับ คำว่า1บาทนะครับผม เหรียญนี้ผลิต เยอะเหมือนกันนะครับ ประกาศใช้เมื่อ วันที่ 24 ธันวาคม 2519 นะครับจำนวนการผลิต 500,000 เอ้ยไม่ใช่506 ล้านนะครับ 460,000 เหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ นักสะสมก็หาเหมือนกันนะครับผม นะครับ ที่ราคาแพงคือเป็นยังไง นะครับ ระวังมิจฉาชีพ มาปลอมเพจ สำนักหรือว่า ผู้ที่รับซื้อนะครับเราจะไป หลงเชื่อนะครับ พระเศียรตรงๆนะครับข้อสังเกตความแพง ยังไงมาดูนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ นี่นะครับพอพลิกไปปุ๊บ พระเศียรต้องตรงนะครับพลิกอย่างนี้นะครับอันนี้พระเศียรคว่ำลงนะครับ ไม่ทราบราคาเท่าไหร่ พระเศียรตรงๆก็คือ ให้หันไปทางเดียวกันเนาะ ที่ในพล ไปเห็น นักสะสมเขาเล่าเนาะ ว่าที่เขาเก็บก็คือนี่ครับเรือสุพรรณหงส์ใช่ไหมครับพอพลิกเหรียญปุ๊บ พระเศียรต้องตรงนะไม่ตรงนะคว่ำลงเนาะนะครับหาเจอไหมครับ นะครับไม่ทราบว่าในพลพูดข้อมูลถูกหรือเปล่า นะครับ หันอย่างนี้นะครับ นี่ครับสุพรรณหงส์ที่ราคาแพงก็คือ หันกลับปุ๊บพระเศียรก็ต้องตรงเหมือนเรือหงส์อย่างนี้นะครับ ตรงก็คือตรงขึ้นไปข้างบนเนาะอันนี้คว่ำลงเนาะ อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่ในผลก็ไม่ทราบนะครับ นี่คือเหรียญ พระที่นั่ง เรือสุพรรณหงส์นะครับที่หากันเหลือเกินพ.ศ. 2520 ท่านใดมีเก็บด่วนเลยนะครับผม เหรียญนี้ หายากแล้วครับไม่มีใช้หมุนเวียนในตลาดแล้วครับผมเหรียญ1บาท พ.ศ. 2520 ที่เห็นนี้นะครับผม นะครับพ.ศ. 2520 สวยงามครับเป็นเหรียญเก่าเราเก็บนะครับ ในพลก็บอก ที่สังเกตที่นักสะสมเขาเล่นเนาะ นี่ครับ พระเศียรใหญ่อย่างนี้เนาะหันลงปุ๊บ ต้องหันด้านนี้ครับผม ที่เขาเล่นกันครับเห็นไหมครับผู้ที่อยู่ปากหงเนาะห้อยลงมาเนาะ พระเศียรตรงสังเกต ที่ว่าแพงที่เขารับซื้อกันเยอะๆเนาะ ที่สำนักที่เขารับแลกเปลี่ยนนะครับหันกลับไปปุ๊บพระเศียรต้องตรงนะครับ แต่นี่ไม่ตรงเนาะหันคว่ำลงนะครับผม ก็เป็นวิธีสังเกต เหรียญที่เขารับซื้อเหรียญนี้เขาก็ซื้อนะ ท่านก็ลองไปค้นดูที่วิกิมีเดีย หรือว่าเพจ นักสะสมที่เขารับซื้อนะครับ อย่าไปหลงเชื่อ กลุ่มผู้ไม่หวังดีนะครับ ที่บอกว่า จะรับซื้อแต่ว่าต้องวางเงินประกันต้องทำใบประกันนี่นั่นไม่ใช่นะครับผมไม่มีนะครับ ผม สมมติว่ารับซื้อ 200,000 บาท นะครับแต่ต้องทำประกัน 2,000 บาท 5,000 บาทอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะเอา ถ้าเรามีเทคนิคก็คือคุณก็หักออกจาก 200,000 บาทสิ 2,000 น่ะ นะผมส่งมาให้คุณก็โอนให้ผมสิ 18,000 บาทอะไรอย่างนี้นะครับ ครับคลิปนี้นายพลดูเลย มือใหม่หัดส่องเหรียญ นำมาฝาก ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ